ก็สวัสดีนะครับผมพบกันกับ Yu-gi-Oh! Duel Links นะครับผมนะวิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอในส่วนของ Duel Challenger ที่เหลือนะครับผมนะซึ่ง ผมทำเอาไว้แล้วนะครับผมในส่วนแรกก็คือ Challenger หนึ่งถึง Challenger สามนะครับผมล่าสุดนะฮะอันนี้เราก็จะมาเคลียร์ Challenger ที่เหลือคือสี่กับห้า นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะเข้า ลุยกันเลยแล้วกันนะครับผมนะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Challenger อีกสองอันสุดท้ายแล้วนะครับผมนะซึ่ง Challenger ล่าสุดก็เพิ่งจะออกมาเมื่อวันวันนี้เลยนะครับผมนะอันนี้เราเคลียร์ไปแล้วนะครับผมสาม สาม Challenger แรกนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะไปต่อ Challenger สี่กัน เอ่อ Challenger สี่นะครับ โอเคฮะ Challenger สี่นะครับ โอเค อืม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมนะ ในส่วนของ Challenger สี่นะครับ ก็มีมอน อยู่สองใบในสนามแล้วก็อ่า อันนี้มอน Curse of Dragon นะครับอยู่ใน deck แล้วก็เป็น Xyz นะครับมีสองตัว ซึ่งอันนี้เราจะต้องทำการ อัญเชิญแบบ Xyz นะครับแต่ว่าอัญเชิญ Xyz เนี่ยเราจะต้อง เรียกลงมาให้ได้อยู่ในสนามสองใบนะครับผมนะเดี๋ยววิธีการเรียกก็คือเราต้องใช้ monster พิธีกรรมในการเรียกก็คือตัว Nekroz ตัวนี้นะครับผมนะแล้วก็ใช้เวท Nekroz นะครับผมนะอัญเชิญ พิธีกรรมมาก่อนนะครับ อันนี้คือถ้าเราใช้แบบตามลำดับแล้วก็เรียงเป็น step ก็จะใช้การ์ดหมดพอดีนะครับอันนี้เมื่อถูกจากการสังเวยนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นสังเวยในมือหรือว่าสังเวยในสนามนะครับผมเราสามารถเรียก monster normal เผ่ามังกรนะครับผมจาก deck นะครับ หรือในสุสานนะครับได้แต่ว่ามอนพลังโจมตีจะกลายเป็นศูนย์นะครับค่าพลังจะกลายเป็นศูนย์นะฮะ อันนี้พอเรียกเรามาแล้วใช่ไหมครับเราก็จะ Xyz ก่อนตัวแรกนะครับ พอเรา Xyz แล้วเนี่ยเราก็จะ ไปต่อ อันนี้เนี่ยการ์ดตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น Xyz ตัวที่ ห้าดาวเอ้ยแรงห้านะครับผมนะเราสามารถเลือกการ์ดหนึ่งใบฝั่งตรงข้ามนะครับผมแล้วก็สั่งทำลาย monster ฝั่งตรงข้ามใบนั้นนะครับผมจากนั้นทำการ ทำความเสียหายนะครับผมสร้างความเสียหายแก่ ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามนะครับผม โดยสร้างความเสียหายตามพลังโจมตีครึ่งหนึ่งของพลังโจมตีปกติของ monster ที่ถูกทำลายนะครับผมนะเราก็ใช้เอฟเฟกต์นะครับผมนะยิงไปหนึ่งตัวก่อน ก็คือยิงตัวนี้นะครับ เพิ่มพลังโจมตี สองพันอยู่แล้วนะครับผมก็ยิง damage ไป หนึ่งพัน แล้วก็อันนี้เนี่ยตัวนี้ไกอาเนี่ยเราสามารถ rank up ขึ้นมาได้นะครับผมนะ โดยที่ตัวมันเองมันสามารถทำการใช้ Exceed โดยใช้ monster Exceed rank ห้า rank หกนะครับผมที่เราควบคุมเนี่ยเป็นวัตถุดิบในการ Exceed นะครับผม rank up ก็อัญเชิญเรียกไกอาขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งไกอา Exceed ตัวนี้เนี่ยมันสามารถตีทะลุ defense ของ monster ฝั่งตรงข้ามได้ด้วยนะครับผมเราก็ปิดเกมด้วยการใช้ไกอาตีปิดไปนะครับ นะอันนี้คือเอ่อ Challenger สี่นะครับผมนะก็จบลงไปนะครับคือใช้ให้ถูกนะครับผมก็จบ ไม่ยากนะครับผมเพราะว่าถ้าใครเคยเล่น Hieratic เนี่ย Hieratic Dragon เนี่ยก็ใช้ combo combo ง่ายเลยนะครับผมส่วนอ่าด้วย Challenger สุดท้ายนะครับผมนะ Challenger สุดท้าย ถามว่าความยากไหมก็ยากนะก็ถือว่ายากระดับหนึ่ง นะครับยากระดับหนึ่งคือถ้าเราใช้ผิด นะครับ monster ฝั่งตรงข้ามมีสามตัวนะครับแล้วมีพลังโจมตี สองพันสี่ร้อย ถึงสองตัว หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งตัวนะครับตอนมาดูทางเราบ้างดีกว่านะครับผมนะ เรามีโลมานะครับผมแล้วก็ มังกรที่ บวกพลังโจมตีตามจำนวน monster tuner ในสนามนะครับผมนะซึ่ง อ่ะเดี๋ยวนี้เรามาดูกันนะครับผมนะตัว dolphin เนี่ยมันมีความสามารถอยู่สองเอฟเฟกต์นะครับผมนะใน turn หนึ่งเนี่ยเลือกเอ่อ monster ฝั่งตรงข้ามที่ควบคุมนะครับผมจากนั้นสั่งลดพลังโจมตีครึ่งหนึ่งนะครับผมนะจนกระทั่งจบ turn นะครับอันนี้คือเอฟเฟกต์แรกนะฮะต่อมาเอฟเฟกต์ที่สองคือถ้าการ์ดใบนี้ถูกทำลายจากการ์ดฝั่งตรงข้ามไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้หรือใช้การ์ดเอฟเฟกต์นะครับผมแล้วถูกส่งลงสุสานนะเราสามารถทำการ banish นะครับผม monster ธาตุน้ำจากสุสานเรานะครับผมทำการอัญเชิญใบนี้ แบบพิเศษนะครับผมจากนั้นถ้าเราทำสำเร็จนะครับผม monster ตัวนี้จะกลายเป็น tuner นะครับผมนะ อันนี้เนี่ยถ้าเราลดเอฟเฟกต์ไปมันก็เคลียร์มอนไม่หมดแล้วแต่เราจะทำยังไงต้องเคลียร์มอนให้หมดถูกไหมครับ นะฮะอันนี้ก็คือ อ่าเราต้องใช้เอฟเฟกต์ให้ถูกจังหวะ นะครับผมนะใช้เอฟเฟกต์ยังไงให้ถูกจังหวะนะครับผมนะอันนี้คือมันเหมือนจะหลอกเราว่าให้เรากดใช้เอฟเฟกต์ลดพลังและตีไปนะครับซึ่ง มันมันก็ตีได้แค่ตัวเดียวอะครับ จริงๆมันเคลียร์ได้แค่ตัวเดียวนะ มันเคลียร์ได้ไม่หมดจริงๆลดพลังมาตีตายคู่แล้วก็ banish ออกมาปั๊บตีมาก็ life point ก็ยังเหลืออยู่ดี นะครับในส่วนตรงนี้นะ ก็ยากถือว่ายากอยู่ถ้าแต่ถ้าเราใช้เอฟเฟกต์นะครับ อันเนี้ยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราจะทำวิธีที่ถูกต้องก่อนนะครับผมนะก็คือ เราจะใช้ตัว นี้ตีตายคู่นะครับแล้วก็จากนั้นใช้เอฟเฟกต์ คือเอฟเฟกต์ตัวเนี้ย มันสามารถ ชุบขึ้นมาเรื่อยๆตราบใดที่มี monster ธาตุน้ำอยู่ในสุสานเรานะครับซึ่ง มอน deck ของเอ่อ เอ่อคริสตัลเนี่ยจะจะใช้ได้ดีมากเพราะว่ามันชุบได้เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ อันนี้เราก็ชุบมาอีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายแล้วก็จากนั้นเนี่ยตีโล่งๆไปเพราะว่ามัน เราเคลียร์หมดแล้วนะครับอันนี้คือวิธีที่ถูกต้อง นะครับ คือเราตีไปแบบธรรมดาเลยนะฮะเอา โลมาตัวแรกตีมอนเกอร์เอ่อ Monster Luster Dragon ตัวแรกให้ตายคู่นะครับผมแล้วก็ชุบขึ้นมานะครับแล้วก็เอามังกรธาตุน้ำที่ได้พันโจมตีเพิ่มขึ้นมาตีไอ้เอ่อเอ่อไดโนเสาร์อีกตัวหนึ่งพันเก้าตายนะครับผมแล้วก็เอาโลมาตีอีกรอบหนึ่งตายคู่แล้วก็ชุบออกมาทีนี้มอนเขาโล่งก็ตีเข้าไปอย่างนี้นะครับอันนี้คือจบนะแต่ถ้าหากว่าคนส่วนใหญ่ที่เล่นมาแรกๆผิดมาแรกเขาจะใช้เอฟเฟกต์ลดพลังก่อน นะครับสมมติว่าอันนี้ผมลดตัวนี้ก่อนนะ คือเราตีไม่จบอยู่แล้วนะครับ อ่านี่ตายคู่นะ อันนี้ตายคู่เรา อ่าอันนี้ออกมาเห็นไหมแล้วก็ เนี่ยมันมันถึงเคลียร์หมดแต่ว่า life point เขาก็ไม่จบ อ่ะ เนี่ยป่ะ เนี่ยมันได้แค่ครึ่งเดียว และแถมเคลียร์ไม่จบด้วย นะครับซึ่งอันเนี้ยมันเป็น challenge ที่เอาไว้หลอกคนที่ชอบใช้เอฟเฟกต์บ่อยๆซึ่งส่วนใหญ่โลมาเนี่ยมันจะใช้เอฟเฟกต์แรกประจำอยู่แล้วแต่ว่าเอฟเฟกต์ที่สองเนี่ยจะไม่ค่อยได้ใช้กัน นะครับแต่นี้เขาให้ใช้แบบเอฟเฟกต์ที่สองซึ่ง อ่าก็ทำนองแบบกวนๆนะครับนะ ก็ Challenger นี้ก็เคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับผมทั้งหมดห้า Challenger นะครับผมนะก็ในส่วนของวิดีโอนี้นะครับผมนะ Challenger ของล่าสุดก็เคลียร์เรียบร้อยแล้วเดี๋ยว วิดีโอนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในวิดีโอตอนหน้านะครับผมนะสำหรับ กิจกรรมใหม่ๆหรือกิจกรรมที่ออกมาล่าสุดอะไรนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำวิดีโอออกมาให้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ขอจบเท่านี้ก่อนพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับผมสวัสดีครับ